สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ เพียงซื้อเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B12 สีดำ แถมฟรีเข็มขัดหัวเข็ม BOG รุ่น B07 สีดำค่ะ และทางร้านเรานะคะ แถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยค่ะ รุ่น B07 ความยาวรวมหัว 125 เซนรองรับขนาดเอวถึง 44 นิ้ว รุ่น B12 ความยาวรวมหัว 123 เซนรองรับขนาดเอวได้ถึง 43 นิ้วเลยค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ รุ่น B07 ค่ะ เพียงลูกค้าไขน็อตด้านหลังออกนะคะ ก็สามารถนำสายมาตัดสั้นได้เลยค่ะ รุ่น B12 ค่ะ เพียงลูกค้าดึงบริเวณช่องล็อกนี้ขึ้นมานะคะ ก็นำสายออกมาได้เลยค่ะ สามารถนำไปตัดสั้นได้เลยนะคะ หัวเข็มขัดค่ะ ผลิตจากวัสดุโลหะอลลอยนะคะ แข็งแรงทนทาน ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ดีไซน์โดดเด่นมากๆเลยค่ะ สายเข็มขัดค่ะ ผลิตจากหนังคุณภาพดีนะคะ โดนน้ำได้แช่น้ำได้ ไม่มีกลิ่นอับค่ะ น้ำหนักเบาใส่สบาย ลวดลายชัดเจนนะคะ รุ่น B12 ค่ะ ช่องล็อกเป็นยางแข็งนะคะ ล็อกแน่นไม่หลุดระหว่างการใส่ค่ะ วิธีการใส่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ล็อกแน่นหนานะคะ วิธีถอดค่ะ B12 ค่ะ ปลดล็อกค่ะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ